สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มรักไหมล่ะ วันนี้พับกบ
แฮ่ พบกับ
เฮ้ ถูกแล้ว
พบกับพวกเราสามคน
ไดค่ะ
ซีค่ะ
และอายค่ะ จากวิดีโอทุกคนก็จะได้เห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ ปัญหาภาวะโลกร้อน และปัญหาอื่นๆ
มักมีสาเหตุเกิดจากมนุษย์ที่ไม่ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ปล่อยของเสียลงแม่น้ำ รวมถึงฝุ่นควันจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะไม่ดีแน่ๆเลย
แล้วแบบนี้พวกเราสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมของเราได้ด้วยวิธีไหนบ้างหรอคะ
ไม่ยากเลย เริ่มต้นจากชีวิตประจำวันของเรา เช่นการไปจ่ายตลาดหรือการซื้อของ เราสามารถใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกได้ เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกที่ใช้เวลาย่อยสลายนาน
อย่างตัวเราเองก็มีวิธีรักโลกด้วยการทิ้งขยะให้เป็นที่ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ เพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นเป็นมลพิษทางอากาศ และไม่ทำลายระบบนิเวศของสัตว์น้ำ
นอกจากนี้เรายังสามารถช่วยลดมลพิษทางอากาศ ฝุ่นควัน รวมถึงปัญหารถติด ด้วยการเลือกใช้ยานพาหนะในการเดินทางที่มีระยะทางใกล้ๆ เราควรเลือกใช้การปั่นจักรยานหรือเดิน
แล้วถ้าในระยะทางที่ไกลก็ต้องนั่งรถขนส่งสาธารณะใช่ไหมคะ
ถ้าเดินทางระยะทางที่ไกล มีผู้เดินทางแค่ หนึ่งถึงสอง คน สามารถหลีกเลี่ยงการใช้รถยนต์ส่วนตัวได้ ก็ควรใช้บริการรถสาธารณะค่ะ แต่ถ้าหากมีผู้เดินทางจำนวนมาก ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้รถยนต์ส่วนตัวได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วปัญหาใหญ่ๆ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงการทิ้งของเสียลงแม่น้ำ เราสามารถช่วยได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างคะ
ในปัญหาเหล่านี้ค่อนข้างแก้ไขได้ยาก แต่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงในการต่อต้านการทำสิ่งเหล่านี้ และช่วยกันรณรงค์การปลูกต้นไม้ทดแทนได้ค่ะ
อ่า ก็ไม่ได้ยากนี่นา
ใช่แล้วค่ะ เราสามารถมีส่วนร่วมในการรักโลกด้วยวิธีง่ายๆเหล่านี้ โดยเริ่มจากตัวเราเอง
สิ่งแรกที่เราควรทำคือ ตระหนักถึงการกระทำที่เราทำลงไป ว่าก่อให้เกิดปัญหาตามมาหรือไม่ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ได้เกิดจากสิ่งแวดล้อม แต่เกิดจากฝีมือของมนุษย์เราเอง เมื่อปัญหาเกิดจากตัวเรา เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง
พวกเราก็ขอชวนทุกคนมาช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้น่าอยู่กันนะคะ
วันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย